I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel.
ใครจะอ้วนขึ้นอย่าไปสนใจฮะ เราจะกิน นี่แหละครับแซลมอนชิ้นใหญ่มาก ชิ้นเขานี่โอ้ยสั่น ชิ้นเขานี่ใหญ่มากเลยอ่ะ มีน้องแนะนำมาว่าพี่เบียร์โคเรียดองต้องมาแล้วโอ้ยได้ มันน่ากินอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะชิ้นใหญ่ขนาดนี้ทุกคน อืม แม่คุณเอ้ย อร่อยมากเลยว่ะ โคตรอร่อยอ่ะแบบ คือไม่รู้จะทำอะไรแล้วมัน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 อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆอ่ะ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วคือเดือนนี้เดือนอะไรซานตาคลอสแจกของขวัญหรือยังไงทำไมผมเจอแต่ของอร่อยวะเนี่ย